สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเด็กๆค่ะคุณครูพาเด็กๆมาเที่ยวชมสวนดอกไม้กันค่ะ แต่วันนี้นะคะครูแนทจะพาเด็กๆไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์ด้วยค่ะเรามาเรียนค่าจำนวนของตัวเลขกันค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆค่ะเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
One, two, three, four, five. Once I caught a fish alive. Six, seven, eight, nine, ten. Then I let it go again. Why did you let it go? Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on my right.
One, two, three, four, five. Once I caught a fish alive. Six, seven, eight, nine, ten. Then I let it go again. Why did you let it go? Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on my right.
One, two, three, four, five. Once I caught a fish alive. Six, seven, eight, nine, ten. Then I let it go again. Why did you let it go? Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on my right.
เด็กๆคะวันนี้นะคะครูติ๊กมาเที่ยวสวนดอกไม้ค่ะ รอเพื่อนๆอยู่ค่ะ เอ๊ะดูสิคะ ดอกไม้สวยจังเลยค่ะวิอะไรบินมาคะเด็กๆ เห็นไหมคะ โอ้โหแมลงปอค่ะ แมลงปอภาษาอังกฤษเรียกว่า butterfly โอ้โหแมลงปอมีกี่ตัวคะเด็กๆช่วยกันนับหน่อยสิคะหนึ่ง สอง สามแมลงปอมี สามตัว number three
ว้าว ดอกไม้สวยจังเลย มีกลิ่นหอมด้วยสิคะ ว้าย อันนี้ตัวอะไรนะเนี่ย ผึ้งนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ มาช่วยคุณนัทนับผึ้งหน่อยค่ะ มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดอยู่ สี่ตัวค่ะเด็กๆค่ะ แล้วผึ้งนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ bee
โอ้โห เด็กๆคะสวนดอกไม้สวยจังเลยค่ะ ว้าว เด็กมองเห็นไหมคะ ผีเสื้อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เรามาช่วยกันนับผีเสื้อไปพร้อมๆกันนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษเรียกว่า butterfly ทีนี้เรามาช่วยกันนับพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผีเสื้อมีทั้งหมดห้าตัวนะคะ เลขห้า number five
โอ้เด็กๆคะดูสิคะ ดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลยค่ะ อุ๊ย มีหนอนอยู่ที่ดอกไม้ด้วยค่ะ อุ๊ยเด็กๆเห็นไหมคะ ตัวมันเล็กนิดนึงนะคะครูโมส้มขยับมันมาไว้ตรงนี้ค่ะ โอ้พี่หนอนมีทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้หนอนมีทั้งหมดหกตัว ภาษาอังกฤษก็คือ number six ค่ะ
โอ้เด็กๆคะครูพอเจอตัวอะไรคะเด็กใช่แล้วค่ะแมลงเต่าทองค่ะเด็กๆ ภาษาอังกฤษเรียกว่า ladybug นะคะ เด็กๆคะเราจะมาช่วยกันนับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะ เจ็ดภาษาอังกฤษเรียกว่า seven
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆไปเที่ยวสวนดอกไม้พบเจอแมลงเยอะแยะเลย ได้ช่วยคุณครูนับแมลงตามจำนวนต่างๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ครูมดส้มจะชวนเด็กๆมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผ่านแบบฝึกหัด แต่แบบฝึกหัดคราวนี้จะยากนิดนึงนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆด้วย เพราะว่าในแบบฝึกหัดจะเป็นการระบายสีตามจำนวนตัวเลขที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆอาจจะระบายไม่ครบ หรือว่าระบายเกินไป ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ แล้วก็เตรียมดินสอกับสีด้วย ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า สามสิบสอง ค่ะ จงกากบาทรูปภาพให้เท่ากับจำนวนตัวเลข ข้อที่หนึ่ง เลขหกค่ะ แอปเปิลหกลูกนะคะ เราจะกากบาทกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เลขสี่ เด็กๆกากบาทเองเลยนะคะ นับต้นไม้ไปสี่ต้นค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม เลขห้า กากบาทดอกไม้ ห้า ดอกค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ เลขสาม กากบาทองุ่น สาม พวงค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า เลขเจ็ด กากบาทพระจันทร์ เจ็ด ดวง เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะระบายสีรูปภาพที่เด็กๆกากบาทนะคะ ถ่ายรูปมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆขาแบบฝึกหัดทำได้ไหมคะ เวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมทบทวนตัวเลขหนึ่งถึงสิบด้วยนะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมส่งงานในอัลบั้มกลุ่มของเราด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเรามาพบกันในคลิปอื่นๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ